กำลังกันนะพี่น้องกำลังขึ้น ผู้ <laughs> แดงจึงคือ
คนคือบ่มีคนดี หกคือส
สบายดีพี่น้อง <laughs> ตอนนี้เฮาย่างขามทุ่งพี่น้องเอ้ย สิไปอันนั้นเนาะไปส่งเคยบ้านอัน สีสว่างแต่ว่า เคยอยู่บ้านสีสว่าง
แล้วเขาจะไปเสื่อมใจ
แต่เฮาสิไปส่งอยู่บ้าน บ้านหยังเนาะบ้าน
มันเธอเดือ
<laughs> อยู่บ้าน ท่าเดื่อท่าผู้ชัยพุ่นแหละคิดว่าคือสิแม่น แล้วก็สามคน
สบายดีพี่น้อง ถามไอ้น้อง
ไปสามคน
อือหือ
มื้อนี้
กะทิ
มื้อนี้บ่ได้ไปเบิด
หนาวๆแน่มื้อนี้
ไปบ่เบิดมื้อนี้
ง่วงควายกับแนมเฮาไปแถวอยู่พี่น้องเอ้ยเฮาย่างผ่านทุ่งพูด
พุ่นนะพุ่นนะพุ่น บาย
ไปส่งเคยที่เฮาไปอันนั้นแหละเมื่อวานนี่แหละพี่น้อง
ขึ้นนี่เฮาก็
ไปในงานเมื่อวาน
ขึ้นนี่เฮาก็ไปพอดเบิดคืนจะเป็นพอดหรือเป็นเต้นพี่น้องเอ้ย
เมาเรื่อง
<laughs>
มื้อนี้ก็ไปแต่เช้าย่างลัดถุงไว้
เฮาย่างไปเพื่อเมาเฮาก็สิบ่ได้ล้มเนาะ <laughs> เมื่อคืนนี่ก็ย่างลัดทุ่งไปพี่น้องเอ้ยว่ารถจักรบ่กล้าขี่ก็แนมเบิ่งหนทางพี่น้องให้เบิ่งหนทางเนาะนี่น่ะคันหน้า <laughs> เนี่ยคันหน้าบัดพอดีล้มตีนรถ จักรเนาะ
น่ะน่ะนี่น่ะไปแล้ว
ไปแล้ว บ่าวไว้ขึ้นก่อนหมู่เลย ยังบ่ทันปูหัดสะอาด เนี่ยมึงไอ้ติ๊ก ไอ้ติ๊กแลนหรือสารแลน โอ้ยแน่มาเห็นโหลดไปเลยโอ้ยเออติ๊กไปแล้ว
โอ้บ่ทันครับเองว่ะเกือบหัวลบคืน
บ่ทันจ้ะ เบิดละบ่บัดนี้
คันสุดท้ายบ่เขา
ใช่อันเจ้าบ่าวด้วยใช่
ไปก่อนมันทุ่ม
เออ ตอนนี้มาหอดบ้านท่าเดื่อแล้วเนาะพี่น้อง กายบอกว่าทางกะไกลไกลหนาวก็หนาวเนาะ มานำกันหลายคนนะพี่น้องเฮามาหอดก่อนละสองโหลดเนาะสิมาอีกโหลดหนึ่งเป็นสามโหลดเนาะ ตอนนี้เราก็มาหอดเลย เดี๋ยวสิให้เบิ่งเอายาวเอ้ยซ้อนยาว ยาวเอ้ย เอากระเด้เพลง แหกเอ้ย
กูบ่าวข้างกับบ่คืนช่วย
อันนี้กลุ่มผู้บ่าวได้นี่ในรถนี่เนาะ
จะพูดโสดได้
โอ้ยผู้บ่าว ผู้ที่แห้งโสดคักผู้นี้
โสดโสดพี่น้องโสด เมียเอาลูกถ่ายอยู่เฮือนเลย
ทีมงานพอทานเฮาคือเก่า
เออ บอกไว้กับไปใช้มันกับโฆษณาถึงกับทีมงานเผาถ่านได้เดียวนี้นะ คันพ่อไอ้ซ้อนก็บอกอีกนะว่าเป็นน้องของอันทีมงานเผาถ่านไอ้ซ้อนก็ได้ โฆษณาแต่ทีมงานเผาถ่านเพิ่น
มียินชื่อเพลงมัน
เหมือนไอ้ซ้อนละยาวแล้วทาง ตำมือดวง อ้าว
หามองขับก่อนให้ก่อนเป็นข้าวไปฝากดองข้าวไปฝาก ยังมาขอ
ตอนนี้เรามาหอดแล้วเพิ่นก็สิขอพร้อมแต่งเลยเนาะ
เอาได้ที่เจ้าสะดวกแล้ว พระเจ้าว่าได้ไหนก็สิเอาเลยนะเดี๋ยวนี้ ว่าได้ก็ได้เบิด
ง่ายเอาแนวมันง่ายเลยนะ
พ่อจะไปผักไปยังกันนะพ่อได้บ่ได้หาหมองนั่งให้กัน
กำลังตกลงกัน
เอาเบิดทุกอย่างนะ ไปหาหมองสะดวก
ไปในหมู่เขาละมาเบิด
แล้วมานั่งอยู่หันพัด เนี่ยนะมาเลย
ให้หมู่เขามาเบิดก่อน
บ่ได้ไกลไปพี่
ก็มานำกันเนาะนี่มาหอดสองคันรถสองคันเนาะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ยังอีกคันหนึ่ง
ให้เขามาฮอดกันนะเขากำลังมา
ผู้เท้ากับท้าปะ
ฮอดนี่แล้ว เนาะ คันที่สาม ไปสวนมาญาติบ่แม่นนะซะเนี่ยมาพอยืนเพราะว่าเพราะว่า
ให้ผู้ตุก
อ่ะผู้ลงก็ลงรถบ่ทันจอด
เลย
รถยังทันละจอดผู้ลงก็ลง
โอ้แม่นางบอกรถ
เออ คงอันนั้นเด้รถมันหากันอันมันทันจอดแล้วมันละเซ่ได้ลงไป มาหอดเบิดแล้วเนาะ
ไว้เนี่ย
เอาอยู่ในรถนี่แหละ งานกันมาสุดทางบ่จักในรถนี่ บ่บอกคุณ งานกันมาสุดทางบ่ งานกันมาสุดทาง นั่นแล้วรอลายตัวก็แฮกคือแหละ มาหอดแล้วบ้านเฮาอันนี้นะ ไปเพิ่นชวนไปพุ่นแล้ว เขาอันบ่ทันมาเด้เอ้ย ยังมื้อเช้า
เอามันเต็มเลยแม่กูนาวบักหูนาว สองจอกชอด มันบกแล้วมันบก
อันนี้ทีมงานผู้บ่าวเพิ่นที่เฮาสิย่างไปทางพุ่นแล้ว อันนี้ทางภาษาประชุมบ่ไง แม่นเด้เนาะทางภาษาประชุม 4,000 บ่ได้ 4,000 เมตรโห วัดเพิ่นก็ใหญ่อีหลีเนาะประตูโค้งเพิ่นนะ ผูกว้ากใหญ่ๆเนาะ
นี่คือว่า
บ้านท่าเรือ
บ้านท่าเรือ
อันนี้บ้านท่าเรือเนาะบ่เคยมาได้บ้านท่าเรือนี่ก็ได้ เฮาก็บ่เคยมานะ
วัดเพิ่นสีทอง
มาบ้านท่าเรือเลย
เข้ากันหน้าตอนนี้พี่น้องเอ้ยมา สร้างสรรค์เก็บ
เพิ่นสิขอพร้อมแต่งเลยเด้พี่น้องมื้อนี้นะ เดี๋ยวมาฮอดแล้ว
อามาพี่โหลดหุ่นได้นะอามาพี่มันมีบอก
คือสิเป็นตลาด
แม่นอะ ตอนนี้มาฮอดแล้ว ก็สิจัดเตรียมอันนุ่งเครื่องเจ้าบ่าวอยู่ในนี้เนาะ มาตอนหับเนาะ
เอาเนี่ย
อันนี้เพิ่นมาตอนหับเนาะ ทางดองเพิ่นก็
มามา พี่มานั่งนี่
สองผ้าเนาะพี่น้อง
อย่าอมมันเก็บ
โอ้โห เดี๋ยวกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องมัน กินข้าวซะก่อนจังว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
เอาคนนี้
ปะนาง
มีหวยไปแดกนาย
สบายดีปะนาง ว่าบ่ได้ยิน
สู้อย่างเดียว
ถ้าบ่จับของก็ออกมาแล้วเดี๋ยว
เห็นบอกกุศลว่าสู้อย่างเดียว
บ่เห็น
บอกกินแต่เดือนกับดาวสู้อย่างเดียว
ร้านเช้าแล้วนี่ร้านเช้าก็ปิ่นข้างมาแล้วบาทนี่ร้านเช้าก็ได้
เจ้า
อันนี้
ลูกจับลูกบ่กินข้าว
นางผลน่ะกำลังตก
กินนมแล้ว
กินข้าวนำกันผ้านี้นะพี่น้องมีสามผ้าแล้วเนาะ
มาเพลง
อ๋อบ่ไหวกับบ่ปากเลยบ่ไหว
ซิ่งกับข่อย
กินข้าวพี่น้อง
เพลง ขนาด มันที่จุอยู่ไซของ
มานำกันน้องพี่น้องปรากฏ เงามาขาวมาตอนหาผ้าเนาะบัด
กินอยู่บ่อัญญา
มีหลับขาวหลับแดงนะ
ขนาดเลยอัญญานั่น ด่าแล้ว กิน
สองสาวเฮาก็บ่กินข้าวนะ
เพิ่นบ่กิน
สองสาวเฮาไปนั่งเว้ากันทางบ่กินข้าว
ลมกันเฉย
เอ้ย หยุดหยุดหยุดเจ้าหยุด
เขาจะเอากินกับมานะขันของ กินอยู่ในเพื่อนนะคะกินกับเจ้า
กินข้าวนำกันพี่น้องบ่ทุกคน
พัดเป็นอย่างไปของของเราเนี่ย
มาถามเพิ่นคือบ่กินข้าว เป็นหยังคือบ่กินข้าว โลลักกินก่อนยาพ่อบ่มื้อเช้านี่
<laughs> บ่ได้กินพี่น้องลดหุ่น
เออผมบ่ได้กินข้าวเช้า อันไปทางใดล่ะป้าสอน เออเราย่างไปพุ่นเนาะ
แม่นจักหลอกไม่ใช่นะ
เขาเดินทางมาแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ย ดังไฟไว้พิงถาม เพิ่นก็ยังกินข้าวเนาะก็เจ้าอันนะ ทั้งดองเพิ่นย่อข้าวมาให้กินย่านเพิ่นย่านหิวข้าวเพื่อแล้วเวียกเนาะ นี่สิไปส่องเบิ่งทางพู้นเนาะ เป็นจั่งใด สามแยกพี่น้องสามแยกท่าเดื่อ คือสิแม่น อันเจ้าบัดมาเฮ็ดหยังเลาะอยู่แถว
สบายดีพี่น้อง
อยู่คนละข้างทาง
คนละข้างทาง มาหล่อเบิ่ง
เฮ้ย เราเบิ่งบ้านเขาเจ้า
แม่น บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ งามกระดอก
อยากมาเป็นไผทางนี้อยู่บ่
อยากอยู่ได้หักบ่มีผู้เอาคือสิแม่น
<laughs>
ซาแม่ผู้ให้ผู้ให้เกินบ่มีผู้เอาดอก
เอ อ อันนี้คือสิเป็นตลาดเนาะเฮาเบิ่งเนาะ แถวนี้ คือสิเป็นตลาด
เป็นตลาดนัดเนาะ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่ทางพุ่นอีก เจ้ามาแต่ไสเจ้ามาแต่พุ เออเจ้าคือสิย่างมาพุ่นเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวสิมาว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งพุ่นเนาะไปพี่น้อง อ้อ ไป โอ้ยพาไปพี่น้องไปเบิ่งป้ายก่อนเด้อ สามแยกไป นี่คือบ้าน มีบอกเบิดทั้งเมืองทั้งแขวงพี่น้อง นี่ โอ้คือมืดแต่ไปเห็นอยู่บ่พี่น้อง อ๋อบ่เห็น เมืองสองคอนแขวงสะหวันเนาะ บ้าน แบบ บ้านท่าดื้อ บ้านท่าเดื่อพี่น้อง นี่คือป้ายเพิ่นโอ้ยเสาปูนอย่างดี กินข้าวแล้วบ่ชุมเจ้า
ยังแหละ
ฮะ
กินข้าวได้กินข้าวบ่ห้องกันให้กันให้พากันกินแต่
มา
เออบ่เป็นหยัง
เบียร์มันก็ตายแล้วสิกินเบียร์แทนข้าวบ่นี่นะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มาขึ้นมา
เพิ่นกินเบียร์แทนข้าวก็ได้
มามานั่งนำกันได้ไหม
เดี๋ยวขึ้นไป
เขาอายกล้องแน่เดี๋ยวนี้
<laughs> อายอายยังคนหลายแท้
อายขนาดนี้
นี่ก็อันนี้มันเจ้าบ่าวพี่น้อง
ด้านได้ไอ้งด
ยังบ่ทันได้แต่งตัว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีผมสบายดีน้อง
เพื่อนเจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวก็รอนี่ก็เพื่อนเพื่อนเจ้าบ่าวก็ยังโสดอยู่
สดแต่บ่สด
เจ้าบ่าวก็ยังโสดอยู่บ่หรือไง
เจ้าบ่าว เจ้าบ่าวก็ยังโสด
เออ
เจ้าบ่าวยังโสด
วิทย์มื้อนี้แหละ
บางคนละเจ้าโสด
วิทย์โสดมื้อนี้แหละเบิ่งคักแล้ว
โสดมือเดียวโสดมือเดียว
เออ
โสดมือเดียว แต่นั่นบ่ได้แล้วแต่นั่นนะ
เพลงเฮาไป
ว่าเฮาก็มาตั้งแต่เช้าๆยังบ่ทันกินข้าวไก่ยังบ่ทันได้โตนเฮาโตนก่อนเฮาพาเอาแห้ง